ไอ้รถตู้มายืนเฮือนเจ้ายังเพิ่นมายังไปถามเพิ่นแม่ เพิ่นมาหาไผนะ ฮะ สบายดีไอ้อันสิไปใช่ก็ อ่าเดี๋ยวถามเพิ่นก่อนพี่น้องยันว่าลงทาง อันบ่เสียงก็จะมาแจ้งเพิ่มเติมสำหรับทาง อ่าเคสของทางน้องโมเนาะอยู่บ้านนาแพก ขึ้นไปทางดงเห็นพุ่นแหละพี่น้องเนาะพอดีกับ เอฟ ซี อ่าถามเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะ เปิดภาพเปิดกล้องมาพี่น้องเนาะพบพ้อกัน คือเก่ากับบ่เสียงเด้อพี่น้องเด้อเนาะอยู่ หน้าบ้านเฮือนซานทางน้องรอดน้องส้มโอเนาะแต่ว่าทางน้องๆเพิ่นนี่บ่ได้อยู่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย ไปฮ่ำไปเฮียนเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนพบเจอกันคือเก่ากับบ่เสียงพี่น้องเนาะพอดีทางบ่เสียงว่ากำลังสิเข้าไป อ่าหาทางอิหร่านเนาะพี่น้องเนาะทางอิหร่านที่ปุกกระต๊อบนี่แหละพี่น้องแต่ว่าเรายังบ่ทันได้เข้ามาก็เลยแวะเข้ามาเยี่ยมยาม ถามข่าวเบิ่งก่อนเนาะ ทางบ้านเฮือนซานทางน้องส้มโอ อ่าเบิ่งมีไผเด้เป็นตัวแทนมื้อนี้พี่น้องเนาะ อ่าพอดีเปิดภาพมาพี่น้องเนาะมีรถตู้พี่น้อง อ่าจักเพิ่นเดินทางมาแต่ไสเนาะพี่น้องเนาะอ่าใส่ชุดเสื้อสีแดงเป็นทีมงาน อ่าเป็นรถตู้เบิ่งป้ายทะเบียนนี่น่าจะมาแต่กำแพงนครเนาะพี่น้องเนาะพุ่นแหละมาแต่ทางเวียงจันทน์ อ่ามีหยังก็ถามได้เด้อเนาะ อ่ามีแต่ว่าเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิย่างไปถามเพิ่นก่อนเนาะหรือว่า เพิ่นมาหลงทางหรือว่าจังใดนี่แหละพี่น้องเนาะ อ่าโอ้พี่น้องเอ้ยอ่ารถตู้เนาะ อืม อืม อ่าจักเพิ่น สิไปไสอันนี้พี่น้องเนาะ อ่าดู เอาพบพ้อกันกับทั้งไอ้ใหญ่ สบายดีไอ้
ไปดี
โอ้ใช้ลูกๆไปใช้เบิดนั่นน่ะ
ไปเฮียนนั่นแหละ
ไปโรงเรียนแล้ว
อืม
โอ้อ้ายบ่ได้ไปเรียนนำบ่ซะ
ก็
เอาเป็นนี่ได้คือบ่ไปเรียนนำหมู่ บ่อยากเรียนบ่ <laughs> อ่าคันมีโอกาสนี่อยากเรียนอีกอยู่บ่นี่อ้าย ฮะ
บ่อยากเฮียน
บ่อยากเรียน เอ้ามันเป็นนี่ได้คือว่าบ่อยากเรียน ฮะ เจ้าอ่านออกเขียนได้อยู่บ่
ได้
ได้อยู่บ่ แม่นอยู่บ่ โอ้ใช้เขียนชื่อเจ้าของเบิ่งอยู่ห่ะ อ๋อเคยเรียนอยู่เจ้าน่ะเนาะนี่เอาไม้นี่ก็ได้เขียนใส่ขี้ดินนี่เจ้าว่าลองเบิ่งอ่าชื่อเจ้าฮะเขียนชื่อบ่เสียงก็ได้อ่ะ
บ่าว
เขียนชื่อเฮานี่บ่เสียงได้บ่
บ่าวเชียง
เออเด้อเอาเอานั่นแหละปากกาเจ้าแหละมันจังใหญ่เนี่ยเฮ็ดตัวใหญ่ๆโลดใส่
เอ๊ะบ่าวใช่ป่ะ
ใส่เบานะเบาเลยนี่นะ
ขอโทษเนาะ
<laughs> เบาเจ้าไปลบออกฉละอีข้างหน้านะ <laughs> เออเป็นเบาแล้วบาดนี่เนาะโอ้ยเนาะอ่าเคยเรียนอยู่เนาะอ่านได้อยู่บ่
ได้อยู่
พอได้อยู่เนาะอ้ายเนาะเออโดยไผรถตู้มายืนเฮือนเจ้ายังเพิ่นมายังไปถามเพิ่นแม่เพิ่นมาหาไผนะ
วัน
ฮะ
วันถามวันถามเพิ่น
เพิ่นเคยมาอยู่บ่
มันจะเคยแหละ
เคยมาอยู่บ่มีเอิ้นเอิ้นถามเพิ่นไหม
ถามอะไร
ฮะ
ถามอะไร
เอาถามว่าเพิ่นสิไปไสถามทักทายเพิ่นสิซื่อนี่แล้วสิเป็นหยังอ่านี่เด้นี่อืมเด้อสบายดีอ้ายอันสิไปไสก็อ่าเดี๋ยวถามเพิ่นก่อนพี่น้องยันว่าหลงทางอันสิสิพากันไปไสก็เอามาเบิ่งดินบ่โอ้นึกว่าอันยังว่าเข้าไปวัดป่าวัดหยังเนาะอ๋อเด้อเด้อ <laughs> อ๋อเพิ่นมาเบิ่งดินพี่น้องเนาะอ่ากรมที่ดินอ้าวเนาะบ้านนี้กรมที่ดินมาเยือนอ่าบ้านน้องส้มโอบ้านนี่เฮ็ดได้นี่เพิ่นมาเบิ่งที่ดินได้นี่ใช้ย้ายไปทางใด
ไปตลาด
ไปตลาดเออไปแต่หึงนะบ่
เดือนแล้ว
แต่หึงแล้ว
วันหนึ่งนี่
เออโดยโดยไปเรียนอยู่ไสลูกหลานนะ
อยู่โรงเรียนแหละ
โรงเรียนบ้านโพนสิมนี่บ่
โดย
เออจักโมงมาบัดนี้อ้าย
สิบเอ็ดโมง
คือเว้าค่อยแท้บ่ได้ยินนี่หูยังตึงอยู่นี่ฮะสิบโมง
สองโมง สิบสองโมง
สิบสองโมงมากินข้าวอยู่เฮือนพี่บ่
โดย
เอออืมอืมอืมอ้าวเนาะเป็นจังไดบ้านเฮือนชานใกล้สิแล้วหรือบ่มีหยังเพิ่มเติมแน่
ยังยังงบ
ฮะ
งบเท่งบ
งบเทเทพื้นบ่อ๋อใช้มีปูนมีหยังนะบ่
ก็บอก บาน
ฮะ
นี่แหละปูน
ใช้อยู่ใช้นะ
ยัง
เออใช้ปะขึ้นไปเบิ่งโอ้แห่กับชายนี่ก็มาแล้วยางละรถอันนี้เนาะ
มาซ้ายมา
อืม โอ้ อืม จักสอบเบิดนี่ไอ้ หึ จักสอบขึ้นหลายแท้นี่ ป๊าด จัดหนักจัดเต็มนี่เนาะนี่เนาะ
นับบ่
ฮะ จักแล้วมันจะสินับได้อยู่บ่ซะ
นับก่อน
หึ อย่าแท้บ่เป็นหยังดอก เพิ่นมานั่นนี่เด้เจ้าน่ะเจ้านั่นอยู่ดอกใช้ยางพาเลาะไปเบิ่งพุ่นแน่ตั้งแต่พุ่นเนี่ยยังบ่ทันได้มาจักเทื่ออยู่ โอ้สี่ห้องเลยนี่พี่น้องเนาะเกิน เอออันนี้ต่อออกมานี่มันไหลอันนี้เนาะ โอ้เจ้าเลี้ยงไก่บ่ อืมเลี้ยงไก่ยังอะนะ
ไป ไปที่
ไก่ตี เออกินนะบ่ข้าวมื้อนี้ไอ้
แล้ว
ได้ยังกิน
จักได้หยัง
ฮะ
ห่อส้ม
ห่อส้ม เบิดละบ่
ยังอยู่สามห่อ
ยังสามห่อ ขอได้อยู่บ่จัก สี่ห่อ ห่อส้มยังสามห่อบ่
โดย
เฮาขอสี่บ่เสียงขอสี่ห่อได้บ่
บ่
บ่
<laughs> เขามีสามห่อ
ฮะ
มีสามห่อ
มีสามห่ออยากได้สี่ห่อนี่มีอยู่บ่ บ่มี
แบบไม่ค่ามากแหละ
ถาไผ
ไม่ค่า
ถาแม่ค้า แม่ค้าใช่นี่นะ
ไม่ค่าข้างใน
เราซื้อยังแม่ค้านะ
จัก เนาะจัก แม่หยัง
มันเป็นเราซื้อฝนหั่นบ่
แม่นเลย
โอ้เรามาขายห่อส้มให้เจ้าซั่นบ่มื้อนี้บ่
เมื่อวาน
มื้อวานนี้เออปักเข้าห่มก่อนผู้ใดย่างไปบ่ ห่อเท่าไหร่น่ะ
ห่อห้าพัน
ห่อห้าพัน โอ้บ่แพงเนาะ ธรรมดาห่อห้าพันกีบ เออ อืม เนาะ ห่อห้าพันกีบยังบ่ทันได้ชิมเบิ่งเยอะนี่ใช้ห่อสมมาลงอยู่ฮะ แกะเบิ่งอยู่ฮะ ห่อใหญ่เติบบ่ ห่อสมสาฝนอันนี้เนาะ โอ้ ใช่นะ ว้าวคือใบตองห่อลายแท้นี่
นี่
โอ้ นี่สีสันอันนี้เนาะน่ากินขนาดเลย เออเอาห้ำไปโดดนะอย่าหลอกจ้ะ อ่าว่าสิเอาคอกินบ่เอาหรอก อ่ามีอยู่สามห่ออยากได้สี่
บ่ห่อหนึ่งเนาะ
ฮะ
บ่ห่อหนึ่ง
บ่พอห่อหนึ่งแล้ว เป็นได้สาบานนี่ อืม ซักแล้วบ่เสื้อผ้าหน้าแพรมื้อนี้
ซักแล้ว
ฮะ ซักแล้วซักจักตัวไอ้
ซัก สิหาโต
สิหาโตเสื้อเจ้าเองบ่
โดย
อืมเสื้ออันลูกหลานเด้ซะ
ลูกหลานก็ คือกันหั้นแหละ
ลูกหลานนี่เขาเจ้าซักเอาเองบ่
โดย
อืม เจ้าบ่ได้ซักให้หรอว่า
บ่
ซักไผซักมันแน่เนาะ
โดย
เออ อืมๆเอาเนาะ อ่าเจ้านี่เผาอยู่เฮือนโอ้มีหยังชานี่
หน่อไม้
อืม
นี่ล่ะเอามาให้
บ่ โอ้ นั่งพุ่นมาเบิ่งพี่ก่อนนะเพิ่นสิจังเทื่อเพิ่นถาม เอารถจักรไผชานี่อ้ายนี่
คนในบ้านซื้อมาให้
ฮะ
คนในบ้านเพิ่นซื้อแหละ
เพิ่นมาฝากไว้บ่
โดย
โอ
เพิ่น้ไปไปนาบ่
อ๋อเพิ่นก็เลยมาฝากไว้นี้เนาะ
โดย
เออ อืม ใกล้สิได้อยู่ได้ได้เฮือนนี่เนาะ อยู่ห้องได้อ้าย
จักดิ
ฮะ
ยังบ่ทันให้ห้อง
เอาเรื่องเอาดูแล้วมันมีหลายห้องห้องอะไรก็คือกันนั้น เจ้าคิดว่าเจ้าเจ้าว่าสิเอาห้องใด ใส่ไปย่างเลาะเบิ่งดูแล้วไปเอาห้องใด เบิ่งโต๊ะก็คือตันทาง นี่ห้องนี้บ่นี่อ้ายนี่ เออห้องนี้ชมวิวดีเด้นี่มีสองด้านนี่ เออเจ้าเปิดออกไปนี่เห็นคนเด้นี่ เออเปิดมาทางนี้ก็เห็นนี่ อ่าทั้งเทื่อเพิ่นคนย่างฝั่งนี้นี่ อ่าเพิ่นย่างอ้อมมาทางทางนี่เจ้าเปิดตัวนี้ก็เห็น อ่าอันนี้มีประตูสองทาง อ่าลมปลอดโปร่งโล่งดีอันนี้หายใจก็ง่ายสะดวกสบายอ่าบ่แออัดห้องนี้ ห้องนั้นบาดนี่ โอ้ห้องนี้ อ่าห้องนี้ประตูเดียวห้องนี้เนาะ ว้าเอ้า บงกบสิเอาไปใส่ใช้อ้ายนี่นะ
มันกบเนาะ มันอันนั้นเด้
ฮะ
ผมเอี่ยมมาแล้วนี่
ปองเยี่ยมเลยนี่เกินบ่
อืม เกินเลย
เออเอาเนาะช่างว่าแท้ เกินสองตัวเนาะสองบงเนาะ อืม เอาห้องนี้ก็คือกันทางนี้ก็เอาห้องได้อ้าย เจ้าคิดว่าเจ้าสิประมาณอยู่ห้องใด สำหรับทางอ้าย
ด้านห้องนี้
ฮะ
ห้องนี้
ห้องนี้บ่
มองนี่ห้องนั่น
ห้องนั้นทางหน้าห้องนั้นเนาะ เออ ห้องนี้บ่คือห้องทางหน้าเอาดีๆได้ <laughs>
ยังบ่ทันให้เลือกครับนะ
ฮะ
ยังบ่ทันให้เลือกครับ
ยังบ่ทันให้เลือก
อืม
ผมเลือกแล้วแหละนี่มันมีอยู่สี่ห้องกับสี่คน
แล้วแล้ว แล้วก็แล้วก็อยู่โลด
ฮะ
แล้วก็อยู่โลด
แล้วอยู่เลยคนในห้องพอดีนี่เด้นี่หนึ่งสองสามสี่นี่ชุดเจ้าสี่อ่าดูว่าทั้งพ่อน้องสมโอสิมาอยู่เพิ่มบ่
บ่
อือบานนี่หาวแล้วบานนี่
บ่บ่ได้มา
บ่ได้มาคือว่าเมื่อวานเมื่อก่อนนี่เรามายังอะนะฮะ
แล้วเบิ่งเรือน
มาเบิ่งเฮือนนี่บ่โอ้เราเฮ็ดงานอยู่ไสทางอัน
โดย อยู่จักอยู่ไสคือได้ยินว่าเฮ็ดโครงหลังคาบ่
ฮะ
เฮ็ดโครงหลังคาเหล็ก
เฮ็ดโครงหลังคา
อืม
ขึ้นโครงหลังคานี่บ่
โดย
อืมวันเท่าไรน่ะเราเฮ็ดน่ะ
ก็หาเราไปเฮ็ดซื่อ
หาไปเฮ็ดซื่อๆบ่ได้จ้างเงินบ่
วันหนึ่งก็แสนหนึ่ง
วันละแสน
โดย
เออบ่ได้เพิ่นบ่ได้มาอีกบ่บัดนี้นะ
บ่
บ่ได้มาบ่ไปเฮ็ดนำงานนำเพิ่นบ่เจ้ากะ
อืม
บ่อยากไปบ่ระหว่างไปเฮ็ดงานกับอยู่แบบซี่นี่เจ้าว่าอันใดอันง่ายที่สุดสำหรับทางอ้ายระหว่างเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกับอยู่อยู่เรือนอยู่ซานแบบซี้เดะ
อยู่เรือนนั่นแหละ
ฮะ
อยู่เรือน
อยู่เรือนสะดวกสบายกว่าเนาะ
อืม
โอ้ก็แม่นแล้วพี่น้องเนาะเราตอบถูกแล้วซะนี่เนาะคันไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่มันเมื่อยเนาะอ่าอยู่เรือนอยู่ซานน่ะมันสะดวกสบายอืมอ่าเป็นจังไดสวนผักสวนหญ้าพอได้อยู่ได้กินอยู่บ่
ก็ได้อยู่
ฮะ
ก็ได้อยู่บ่นำได้หั้น
อิหยังก็
ยามได้กินก็ได้กิน
ยามได้กินก็ได้กิน
โดย
อืมอืมปลูกไปหั้นแหละเนาะเอาเอาเดี๋ยวมาเยี่ยมยามเบิ่งนำกันมื้อใดเพิ่นสิมาเฮ็ดอันนี้นะ
ยังบ่รู้
ยังบ่ฮู้บ่เออเพิ่นบ่ได้แจ้งบอกเจ้าบ่ฮะ
บ่
ว่ามื้อใดอืม
มีแต่ได้ยินนำน้องเลย
ฮะ
ได้ยินนำน้อง
จักบอกหยังบ่ได้ยินนี่
มีแต่ได้ยินนำน้อง
มันบ่ได้ยินเจ้าบอกข้อยนี่
ได้ยินนำน้องว่า
มื้อใด
นั่นค่าทางค่ะ
ค่าสร้าง
เจ้า
มีมาครบเบิดแล้วบ่
จักเด้คือว่าผาแหละ
อิหยังก็
คือว่าผานี่แหละ
ค่าสร้างบ่หรือว่าจั่งใดเดี๋ยวนี้
โดย ค่าสร้างกับเงินนี่แหละ
เออเอาเอาซะพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าถามบ่นำหยอกไปนำนี่แหละเฮ็ดนี่ใดอ่าจักสิถามหยังเพราะว่าถ้าถามเบิดก็เราก็บ่ฮู้ดอกพี่น้องเอ้ยอ๋อเราบ่แม่นคนกำกับเนาะถ้าถามน้องสมโอก็คือเก่านั่นนั่นก็น้องสมโอน้องรอดก็บ่ค่อยฮู้ปานใด อ่ามีแต่ว่าทางทีมงานเฮาเข้ามากับเวียกหน้างานผู้ใหญ่มอบหมายให้ก็ มีแต่ว่า จัดแจงให้เลย สร้างนี่ก็บ่ฮู้ว่าสิมามื้อใดอันนี้เนาะ อันนี้สิเป็นปูนเทพื้นกับปูนโบกปูนเขียวนี่ ฮึบ <laughs> ตกใจแล้ววันนี้ ไปออกไปพุ่นก่อนก็ได้บาดนี้ เฝ้าเพื่อนเฝ้าซานเนาะ อืม บายได้แล้วว่าพี่น้อยเนาะ โอ้ แดดฮ้อนเอ้า เพื่อนหลังนี้ได้สะเพิ่นไปใช้นี่คือบ่มานี่
บ่บ่ทันมา
ยังบ่ทันมาบ่
อืม
อืม อ่า เอาโอเคใช่ไอ้น้อยเด้อมีแต่ว่าผู้เชียงเดินทางก่อน อ่าเพราะว่าเดี๋ยวว่าสิเข้าไปหาทางอันเวลาแล้วเพิ่นก็ยังทันได้มาเวลาก็ก็เลยแวะเข้ามานี่ก่อน อ่า เบิ่งเด้ออยู่เฮือนอยู่ซานเป็นไฟพื้นได้เด้อ
อืม
อ่าระมัดระวังได้คันออกไปข้างนอกก็เอาน้ำมาหดให้จับดีก่อนสิไปเด้อ อ่าไปใส่มาใส่กัน อ่าเนาะ เอาโอเคได้เด้อสบายดีเด้อเด้อเอาเดี๋ยวมาเยี่ยมยามใหม่เด้อ
อืม
อ่า พอละ ประตูเพิ่นก็ได้เจ้า อืม อึ๊บ เออเอา ไปหน่อยเนาะ อ่าเธอ เอาเนาะพี่น้องเนาะก่อนจะเดินทาง อ่าออกไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานไปต่อเนาะพี่น้องเนาะพอดีช่วงท้ายคลิป อ่าบ่เสียงก็จะมาแจ้งเพิ่มเติมสำหรับทาง อ่าเคสของทางน้องโมเนาะอยู่บ้านนาแพก ขึ้นไปทางดงเห็นพุ่นแหละพี่น้องเนาะพอดีกับ เอฟ ซี อ่าถามเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะ อ่าตั้งแต่ก่อนที่ทางน้องโมจะไปขอนแก่นเนาะทางบ่เสียงก็แจ้งพี่แจ้งน้องแจ้ง เอฟ ซี ว่า หลังจากน้องโมกลับมาแล้วเนาะ อ่าทางผู้ใหญ่ว่าจะ อ่ามอบหมายหรือว่า งานนี่แหละให้ทางบ่เสียงนี่ดำเนินการเป็นสะพานบุญเรื่องอ่าขึ้นโค้ง คา บ้านเฮือนซานเรานี่แหละพี่น้องเนาะ อ่าก็พอดีทาง พี่เพิ่นเนาะทางผู้ใหญ่นี่แหละพี่น้องที่สดช่วยทางน้องโม อ่าเพิ่นก็ได้โทรมาหาทางบ่เสียงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ่าทางอ้ายเพิ่นก็บอกว่า อ่าสะลอไว้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะก็ยังบ่ทันพร้อม เพราะว่าการใช้จ่ายนี่ อ่าคือเมื่อวานเมื่อก่อนนี่วันที่สองทางน้องโมก็เดินทางไปขอนแก่น อ่าไปเกี่ยวกับ อ่าร่างกายเรานี่แหละพี่น้องเนาะทางอ้ายเพิ่นก็รับผิดชอบในการใช้จ่าย ก็เลยเงินหมุนเวียนสลับบ่ทัน ทางบ้านเฮือนซานก็เลยขอโจะไว้ก่อนเนาะทางอ้ายเพิ่นแจ้งบอกทางบ่เสียงเนาะก็บ่เป็นหยังพี่น้องเนาะเพราะว่าเครื่องหู้นะพี่น้องเอ้ย ปัจจัยมันมีหลายสิ่งหลายอย่างภาระ เนาะ ในครอบในครัว อ่าซื้ออยู่ซื้อกินต่างๆว่าแต่เฮาย่างออกไปนี่เฮาเห็นร้านค้าร้านขายนี่เฮาก็ยังอยากแหละพี่น้องเนาะเพราะฉะนั้นก็เข้าใจทางผู้ใหญ่เพิ่นอยู่พี่น้องเนาะ อ่าทางน้องโมนี่ก็ อ่าถือว่าการช่วยเหลือนี่ก็ถือว่าหลายพอสมควรเนาะที่ผ่านมาพี่น้องเนาะสำหรับทางอ่าบ้านเฮือนซานนี่ก็ อ่าไปเรื่อยๆพี่น้องเนาะเพราะว่าบ่รีบบ่ร้อน อ่าหนึ่งมานี่เครื่องหู้กันนั่นแหละพี่น้องเนาะเพราะว่าทางน้องโมนี่การผ่าตัดใช้จ่าย ตั้งแต่ที่ผ่านมาเนาะในรอบหนึ่งปี ถือว่าใช้จ่ายนี่เงินนี่หลายเนาะทางผู้ใหญ่สุดซอยเนาะเพราะฉะนั้นก็บ้านเฮือนซานก็ อ่าพังเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะทางผู้แซงก็ได้มาขอแจ้งพี่แจ้งน้อง อ่าได้ฮู้ได้ทราบนํกันมื้อนี้พี่น้องเนาะ เพราะว่า เอฟ ซี ก็ถามมาว่า ยกตัวอย่างก็คือ อ่าเสาบ้านเฮือนซานทางน้องโมเนาะบ่เชียงนี่เป็นคนมอบให้และพี่น้อง เอฟ ซี ว่า บ้านเฮือนซานน้องโมนี่เป็นจังได๋บ่เสียงได้แต่เสาอ่าซี่สลุกสลาบอยู่ว่าซั่นเนาะอ่ามื้อใดสิต่อเติมให้น้องเพิ่นจักเทื่อ อ่าซอยแต่ทางอื่นทางน้องโมก็มีแต่เสาซี่สลุกสลาบอยู่ว่าซั่นเนาะ อ่าพี่น้องเอ้ยอันนี้แหละคือ บ่เสียงก็ต้อง อ่าขอโทษขออภัยนำเนาะเพราะว่าเฮาในนามสะพานบุญ เนาะบ่แม่นในนามซอยโดยตรง ในนามสะพานบุญนี่ก็คือถ้าบ่มีผู้ใหญ่มอบหมายมอบงานให้เป็นสะพานบุญเคสใดก็แล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะจะตกค้าง ก็อยู่จังซั่นแหละพี่น้องเนาะหรือว่าขึ้นอยู่กับที่เฮาซอยได้ เฮาก็ซอยพี่น้องเนาะแต่ว่ามันสูงได้เฮาก็ซอยบ่ได้พี่น้องเนาะเพราะฉะนั้นก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี อ่าให้ฮู้ให้ทราบนำกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เอ้อเอามื้อนี้ก็ นี่แหละพี่น้องเอ้ยฟ้าฝนอากาศร้อนเอาเนาะ อ่ะมีแต่ว่ากะทางพี่เพิ่นเนาะที่ชดช่วยทางน้องหมูเพราะว่าบ่มีทางผู้ใหญ่อ่าทางใดเนาะติดต่อมาหลายๆช่องมีแต่ว่าทางอ้ายเพิ่นเพิ่นก็แจ้งมาบอกว่าชะลอไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับทางต่อเติมบ้านน้องโมเดี๋ยวมีหยังเพิ่มเติมจังใดเดี๋ยวทางบ่เสียง มาแจ้งบอกพี่บอกน้องนำกันอีกรอบนึงเนาะเพราะว่าทางอ้ายเพิ่นใช้จ่ายหลายสิ่งหลายอย่างเนาะพี่น้องทางน้องโมเดินทางไปขอนแก่นแน่ แล้วก็ทางครอบทางครัวเพิ่นอีกเนาะพี่น้องเนาะการใช้จ่ายซื้ออยู่ซื้อกิน เพิ่นก็เป็นคนสามัญชนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือกันหั้นนะพี่น้องเนาะ อ่าก็ถือว่าทางอ้ายเพิ่นก็ชุกอยู่ อ่าอุ้มสู้มากะ อ่าโดนนานแล้วนะพี่น้องเนาะ อ่าสำหรับทางเคสของทางน้องโมพี่น้องเอ๋ยเนาะเอามีแต่ว่ากะ แจ้งพี่แจ้งน้องน้ำกันเด้อเนาะเคสของทางน้องโมพี่น้องเอ๋ยเนาะอ่าสำหรับทางน้องสมโอน้องรอดกะเพิ่นไปห้ำไปเฮียนแล้วอันนี้พี่น้องเนาะก็รอติดตามบ้านเฮือนซ่านเบิ่งน้ำกันอีกเทื่อนึงอันนี้กะอยู่ในระหว่างขั้นตอน อ่าเทพื้นกับสาบ เพราะว่าเป็น บงกบบานประตูยังก็มีครบหมดแล้วพี่น้องเอ๋ยเนาะ อ่าแต่ว่าเป็นค่าสร้างค่าจ้างค่าหยังอะทางบ่เสียงน่ะบ่ฮู้พี่น้องเอ๋ยเนาะเพราะว่าน่าจะทางลุงเฮิมเนาะเพิ่นแจ้งมาพี่น้องเอ๋ยเนาะ เอามีแต่ว่าประมาณซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะทางบ่เสียงลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะพบพ้อกันในคลิปหน้าเนาะขอบมุกขอบใจขอบบุญขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี คือเก่าคือเดิมเนาะเข้ามาหับมาชม เป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อเนาะช่วงค่อยค่ำลงแรงเพิ่นแหละบ่เสียงสิเดินทางเข้ามาหาทางเอล่าต่อเนาะพี่น้องเนาะมีแนวมามอบให้เพิ่นอีกเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ลาไปก่อนเป็นเวลาประมาณอ่าเที่ยงเที่ยงเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ